สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่ว เรามาเตรียมข้าวคั่วไว้รอกันเลยค่ะ ตำแล้วก็ใส่กระชอนกรองให้เรียบร้อย เอาไก่มาสับ ที่เห็นเขียงดำๆนั่นไม่ใช่อะไรนะคะ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราชอบเอาไปย่างบนเตาแก๊ส ไหม้บ้างอะไรบ้าง เครื่องปรุงก็มีต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ ก่อนจะมาผสมเราต้องเจียวกระเทียมคั่วพริกให้หอมๆก่อน เราไม่แน่ใจค่ะว่าสูตรนี้จะมีใครทำหรือเปล่า แต่เราชอบกลิ่นหอมของกระเทียมเจียว จากนั้นเอาพริกป่นใส่น้ำเทลงไป ช่วงที่รอพริกคั่วให้หอมเราก็มาใส่ข้าวคั่วลงในเนื้อไก่ ใส่หอมซอยแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากัน เมื่อคั่วพริกจนหอมแล้วเราก็ตักเอามาใส่ในเนื้อไก่ที่เราผสมในข้าวคั่วแล้ว จากนั้นก็ขยำขยำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เนื้อมันเข้ากัน บีบมะนาว ปรุงรสตามที่ชอบค่ะ ความเปรี้ยว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย ใส่ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ การปรุงก่อนลงกระทะและใช้มือขยำ เราคิดว่ามันเข้าถึงเนื้อได้มากกว่าที่เราจะไปปรุงในกระทะ ขยำจนได้ที่แล้วเราก็เอาลงไปใส่ในกระทะที่เราคั่วพริกไว้ก่อนหน้านี้ ถ้ารู้สึกแห้งๆเราก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไปได้ค่ะ วิธีการทำลาบแบบนี้จะได้รสที่อร่อย กลิ่นหอมของข้าวคั่ว ผักชี ใบสะระแหน่ ขั้นตอนนี้ก็ลองชิมดู ถ้าขาดอะไรก็เติมลงไปได้ ยกเว้นขาดความอร่อยก็คงอยู่ที่คนทำแล้วค่ะ ดูเหมือนจะยุ่งยากใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ได้ความอร่อยเกินคุ้มที่เราเสียเวลา ตักเสิร์ฟพร้อมผักเครื่องเคียงได้เลยจ้า